สวัสดีครับ
นะครับ
สันติสุขใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เชิญนั่งเลยครับ คุณครูชื่อธัญบุญนะครับ
ครับ
เป็น อาจารย์แนะแนวประจำ วิทยาลัยนี้
ครับ
ก็วันนี้ถ้าสันติสุขมีปัญหาอะไรหรือว่ามีความในใจอะไรก็ ให้เล่าให้คุณครูฟังได้เลยอยากให้คิดว่าคุณครูเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนเหมือนพี่ก็ได้ หรือว่าเป็นครอบครัวกันก็ได้เพราะว่าถ้า ปัญหาของฟุกมันมี ความ หนักแค่ไหน ก็ จะเป็นปัญหาที่รู้แค่เราสองคน นะครับคุณครูก็จะเก็บไว้เป็นความลับสำหรับระหว่างเราสองคน
ครับ
ก็อยากให้ฟุกเปิดใจแล้วก็ระบายปัญหาให้คุณครูฟัง
ครับ
ครับ ก็ เอ่อช่วงนี้เห็นว่าฟุกเนี่ย เอ่อ ไม่ค่อย ตั้งใจเรียนเท่าไหร่เห็นว่าการเรียนเนี่ยค่อนข้างจะต่ำลงกว่าเดิม ฟุกคิดว่า ปัญหาเกิดจากอะไรครับ
นี่ผม ไม่ค่อยมีสมาธิครับช่วงนี้
ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่
ครับ
อืมแล้วปกติฟุกนี่ชอบ ชอบเรียนวิชาอะไรครับ
อืมชอบคณิตศาสตร์ครับ
ชอบวิชาคณิตอ๋อครับแล้วชอบคิดเลขพวกนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
ชอบการคำนวณ
ครับ
อืมแล้ว เอ่อ โดยปกติฟุกนี่ได้เกรดวิชาคณิตศาสตร์นี่ดีไหมครับ
ก็ปกติแล้วจะได้ดีครับ
อืม
ครับ
แล้วช่วงนี้เป็นยังไงครับเกรด
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีครับ
แล้วฟุกคิดว่าปัญหานี้ฟุกจะเกิดจากอะไรครับ
ผมไม่แน่ใจนะครับ
อืมไม่แน่ใจ
อืม
งั้น ฟุกลองบอกคุณครูหน่อยได้ไหมว่า เอ่อ มีสิ่งอะไรที่ทำให้ฟุกกังวลใจอยู่ในตอนนี้ครับ
อืม ถ้าตอนนี้ก็เรื่อง พอดีผมเพิ่งโดนแฟนทิ้งมาครับสักพักหนึ่งครับ
อืม เพิ่งโดนแฟนทิ้งมาด้วย
ครับ
ก็อาจจะทำให้เสียสมาธิ
ครับ
ในการเรียน อืม งั้น มีอะไรอยากจะบอกคุณครูเพิ่มเติมไหมครับเพื่อเผื่อที่ถ้าฟุกบอกคุณครูมาเนี่ยอาจจะทำให้ฟุกสบายใจขึ้น
อ๋อ ครับ ก็ พอดี ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเลิกกับผมเนี่ยครับ อ่าทั้งที่ผมก็ผมก็มั่นใจว่าผมดีกับเขาอะครับ แต่อยู่ดีเขาก็เลิกกับผมไปเนี่ยผมก็แบบ อยากจะคืนดีกับเขาอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้ตอนนี้ก็ยังอยากคืนดีกับเขาอยู่ครับ
ครับ
ก็อยาก ก็ ไม่อยากเรียนเลยครับอยาก คืนดีกับเขาอย่างเดียวเลยครับ
ก็คือ ตอนนี้ก็คือยังคิดถึงเขาอยู่เนาะ
ครับ
แล้ว เกิดปัญหานี้นานหรือยังครับ
อืมก็ ประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับ
เดือนหนึ่งแล้ว
ครับผม
เพิ่งผ่านช่วงสอบมาพอดีด้วย
ใช่ครับ
แล้ว ตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่ดีเลยครับผม เขาไม่อยากคุยกับผมเลยครับ
ไม่ได้คุยเลยใช่ไหมใช่ไหมช่วงนี้
ใช่ครับ ต่อให้ผมพยายามคุยเขาก็ไม่อยากคุยเลยครับ
ครับ แล้ว เวลาว่างนี่ฟุกชอบทำอะไรครับ
ถ้าเวลาว่างก็ ชอบเตะฟุตบอลครับ
แล้วช่วงนี้ไปเตะฟุตบอลบ้างไหมครับ
ก็ มีบ้างครับแต่ก็ไม่มีสมาธิเล่นเหมือนเดิมครับ
แล้ว ก็คือจะมีกลุ่มเพื่อนที่เล่นฟุตบอลด้วยกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้ว
ใช่ครับ
แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปหรอครับหรือว่ายังไง
ครับก็ไม่ค่อยได้ไปครับก็ไปบ้างก็เล่นไม่เหมือนเดิมครับก็ไม่มีแรงจะเล่นนะครับ
แล้วเพื่อนเขาตามบ้างไหมครับ
ก็ตามครับ แต่ผมไม่ไปครับ
อืม แล้วที่ไม่ไปนี่คือทำอะไรอยู่
ก็ นอนอยู่บ้านครับ
อืมนอนอยู่ที่บ้าน
ครับ
อืม อ่ะพอก่อนพอก่อน ครับแล้วสันติสุขนี้ได้ลองงอเขาดูหรือยังครับ
ก็ลองง้อแล้วครับอาจารย์ ผมพยายามโทรไปหาเขาโทรไปคุยกับแม่เขา ผมซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่ให้เขาแต่เขาก็ไม่ยอมคุยกับผมเลยครับ ผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไม่รู้จะทำยังไงนะครับอาจารย์ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเลิกกับผม
ระบายออกมาครับ
ผมควรจะทำยังไงดีครับอาจารย์
เราทำเต็มที่แล้วใช่ไหม
ครับ
ครับ ก็ คุณครูคิดว่าสันติสุขเนี่ยก็คงยังกังวลกับเรื่องที่ถูกแฟนทิ้งอยู่ ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือยังคิดถึงเขาอยู่ยังอะไรอาวรณ์หาเขาอยู่ ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ครูก็คิดว่า อันนี้คุณครูแนะนำนะครับ
ครับ
ก็อยากให้ฟุกลองเอากลับไปคิดดู ว่า คือ ในชีวิตเราเนี่ยเรายังเป็น ตอนนี้เรายังอายุไม่มากเนาะเพิ่งจะอยู่ในช่วงวัยรุ่น เราก็ยังสามารถเจอใครได้อีกเยอะแยะมากมายหลายคน นะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ในช่วงวัยรุ่นเราก็ยังอยู่ในวัยที่กำลังลองผิดลองถูก อาจจะเจอคนดีบ้างคนไม่ดีบ้าง อย่าง เคสของสันติสุขเนี่ย ตอนนี้ถ้าเรา คบกับใครสักคนแล้วเขาไม่ได้สนใจเราในตัวเรา ก็แสดงว่า เขาเนี่ยไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเราเลย เพราะฉะนั้น ถ้าเขาไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเรา เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง เอาใจของเราที่มันมีค่า ไปให้กับคนที่เขาไม่ได้เห็นค่ากับสิ่งที่เราต้องการจะมอบให้ นะครับ ฟุกว่าตัวฟุกเองเนี่ย มีค่าไหมครับ
ไม่ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ แล้ว ก่อนอื่นเลยงั้นงั้นคุณครูก็ต้องให้ฟุกลองคิดดูก่อนว่า ฟุกเนี่ย มีมีมีเพื่อนใช่ไหมครับ
ครับ
อืม เมื่อกี้ฟุกได้บอกกับครูว่า ตอนที่ฟุกไม่ได้ไปเล่นฟุตบอล เพื่อนก็โทรตามฟุกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วฟุกคิดว่าทำไมเพื่อนเขาถึงต้องโทรตามฟุกครับ
เพราะว่า ผมเล่นเข้ากันกับเพื่อนครับ
อืม ใช่ครับ แล้วคุณครูได้ข่าวว่าฟุกเนี่ยเป็น นักกีฬาของจังหวัดด้วยใช่ไหมครับฟุตบอล
ใช่ครับ
ใช่ฟุกเล่นฟุตบอลได้ดีเลยใช่ไหม
ครับ
อืม ที่เพื่อนเขาโทรตามฟุกให้ฟุกไปเล่นฟุตบอลเนี่ยคืออาจจะเล่นเข้าขากันอย่างที่ฟุกบอก แล้วก็ทำให้การเล่น ฟุตบอลแต่ละครั้งแต่ละวันเนี่ยมันสนุกเพราะว่า ได้เล่นด้วยกันเล่นกับคนที่มีฝีมือเก่งๆมันก็ทำให้การเล่นเนี่ยสนุกสนานมากขึ้นมีสีสันมากขึ้น เพราะฉะนั้นฟุกเนี่ยเป็นคนที่มีค่าอยู่ในตัวเองอยู่แล้วแน่นอน ก่อนอื่นเลยฟุกต้องเห็นคุณค่าในตัวเองก่อน ว่า ฟุกเนี่ยมีความสำคัญ ไม่ได้แพ้กับใครเลย นะครับบนโลกนี้
ครับ
สิ่งที่สำคัญเลยก็คือการที่เราจะไป รักใครสักคนได้ เราก็ต้องรักตัวเองก่อนด้วย ฟุกต้องเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนให้ได้ ถึงจะสามารถนำความรักที่มีไปมอบกับคนอื่นได้ ถ้าฟุกยังไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง การที่เราจะเอาความรักไปให้ใคร มันก็อาจจะไม่มีพลังมากพอ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ คุณครูอยากให้ฟุกเนี่ยอย่าพยายามอย่าอยู่คนเดียว ลองเข้าสังคมกลับไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนกลับไปคุยกับเพื่อนไปหากลุ่มเพื่อน นะครับ ให้ เรามีอะไรทำในแต่ละวัน เพราะถ้าเราพอเรามีอะไรทำปุ๊บเนี่ย เราก็จะไม่มีสมาธิที่จะไปคิดถึงเรื่องที่มันผ่านมาแล้ว เราก็จะได้มีสิ่งใหม่ที่โฟกัส การเล่นฟุตบอลของเรามันก็อาจจะทำให้ เราลืมเรื่องที่ผ่านมาได้ มันก็ทำให้มันอาจจะมีบาง บางเวลาที่ เราคิดถึงบ้าง เพราะฉะนั้นพอเราถ้าเราคิดถึง เราก็พยายามหาอะไรมาทำแทนที่เวลาช่วงนั้น หรือถ้ามาอยู่กับเพื่อนฟุกก็ควรจะ หา หนังดูชอบดูหนังไหมครับ
ชอบครับ
ชอบชอบฟังเพลงไหม
ชอบครับ
อืมเราก็ทำอะไรที่เราชอบเวลาเราอยู่คนเดียวอาจจะดูหนังฟังเพลง ฟุกเล่นชอบเล่นดนตรีด้วยนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เล่นกีตาร์เก่งเลยใช่ไหม
ครับ
ก็เนี่ยอาจจะเอากีตาร์เนี่ยมาเล่นระหว่างที่เราอยู่บ้านคนเดียวหรือว่าอยู่กับที่บ้านเนี่ยเราก็ลอง เล่นเพลงที่เราชอบ นะครับ
ครับ
เพื่อที่เราจะได้ ไม่มีเวลาว่างที่จะไปคิดถึงสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว นะครับสิ่งสำคัญเลยคือเราต้อง คิดถึงคุณค่าของตัวเราเองที่มีอยู่ นะครับว่าคุณครูบอกแล้วว่าเราเนี่ย เป็นคนที่มีคุณค่าอยู่แล้วไม่งั้นเพื่อนเขาก็ไม่มาโทรตามหาเรา ทุกวันให้เราไปซ้อมฟุตบอลหรือว่าไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆหรอก เพราะฉะนั้นฟุกเนี่ยมีคุณค่าแน่นอน ในตัวเองอยู่แล้ว นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณครูก็อยากจะสรุปว่า ให้ฟุกเนี่ยกลับไปหาเพื่อนๆนะครับช่วงนี้ก็คืออยู่กับเพื่อนให้ได้มากที่สุด
ครับ
เพื่อที่เราจะได้ไม่คิดถึงเรื่องอดีตที่ผ่านมา พยายามหากิจกรรมทำไม่ว่าจะเป็นเล่นฟุตบอลดูหนังฟังเพลงหรือ เล่นกีตาร์ที่ฟุกชอบเล่น นะครับแล้วเดี๋ยว เรื่องที่มันไม่ดีมันก็จะผ่านไป นะครับ ก็ มันก็จะทำให้ฟุกเนี่ยกลับมาเป็น คนเดิมได้ แล้วก็ อย่าลืมเรื่องที่ว่า ถ้าเราจะ ไป ชอบหรือไปรักใครสักคน เราก็ต้องเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนเลยอันดับแรกว่าเราเนี่ยมีคุณค่ามากแค่ไหน เรารักตัวเองมากพอหรือยังเราดูแลตัวเองพอดีหรือยัง นะครับช่วงนี้ นอนดึกไหมครับ
นอนดึกครับ
ก็เพราะว่า เรื่องนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าเราดูแลตัวเองดี ถ้าเราดูดีขึ้นหล่อขึ้น ฟุกคิดว่าฟุกจะมีคนมาชอบเยอะไหม
น่าจะมีครับ
ใช่ถ้าฟุกดูดีขึ้นตอนเนี้ย ดีกว่าตอนเนี้ย
ครับ
ก็ต้องมีคนมาสนใจในตัวฟุกแน่นอนอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรักตัวเองก่อนดูแลตัวเองให้ดีก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวเรื่องอื่นๆมันก็จะ เข้ามาหาเอง
ครับ
อันดับแรกคือต้องรักตัวเองให้มากๆนะครับ
ครับ
คุณครูก็อยากให้สันติสุขเนี่ยลองเอาคำแนะนำของคุณครูไป ใช้ดู
ครับ
ได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองทำดูครับ
มีอะไรจะถามคุณครูเพิ่มไหมครับ
อืม คุณครูจะพอตอบได้ไหมครับว่าทำไมเขาถึงเลิกกับผม
ก็ คุณครูก็ไม่อาจจะ รู้ถึงคำตอบที่แน่ชัดได้แล้ว สันติสุขคิดว่าเคยเคยเห็นเขา มีความสัมพันธ์กับคนอื่นที่ไม่ใช่เราไหมครับ
ก็เคยเห็นอยู่ครับ
ก็ถ้าเคยเห็นคุณครูก็คิดได้ว่าก็เขาอาจจะมี คนอื่นหรืออาจจะมีใจให้คนอื่น
อืม
ก็เลยทำให้เขาอาจจะไม่สนใจเราเหมือนเดิมอีกแล้ว
ครับ
ครับ ก็ อย่างที่คุณครูว่าไปเนาะ
ครับ
เราก็ต้องเห็นคุณค่าในตัวเองก่อน เพราะถ้าเขาไม่มาเห็นคุณค่าในตัวเราแล้วเขาไม่ได้สนใจเราแล้ว ก็คือก็อาจจะ เรียกกลับมาก็คงจะยาก
ครับ
ทีนี้ก็อยู่ที่ตัวเราแล้วว่าเราจะดูแลตัวเองดีแค่ไหน คุณครูก็ช่วยได้ในเรื่องของคำแนะนำคำปรึกษานะครับส่วนการที่เราจะกลับมาเป็นคนเดิมได้หรือดีกว่าเดิมได้ ฟุกก็ต้อง ทำตัวของฟุกเองด้วยให้ดีขึ้น นะครับ คุณครูเป็นกำลังใจให้นะครับฟุกเนี่ยเก่งหลายอย่างมีความสามารถหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องกีฬาฟุตบอลก็เก่ง
ครับ
ระดับจังหวัดเลย ดนตรีก็เล่นเก่งเล่นโอ้โหคุณครูเห็นในงานสงกรานต์ปีเนี้ย ตีกีตาร์เก่งเลยนะเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวปีใหม่นี้โชว์ขึ้นเวทีอีกนะ
ครับ
คุณครูรอดู
ครับ
นะครับ
ได้ครับ
มีอะไรไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวถ้ามีอะไรปรึกษาเพิ่มเติมก็มาหาครูได้ตลอดเวลาเนาะถือว่าเราเป็น เป็นพี่น้องกันก็ได้นะครับเราจะได้สนิทกันมากขึ้นนะครับสันติสุข ก็ เดี๋ยว ถ้าไม่มีอะไรแล้วเราก็ เชิญตามสบายได้เลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ในส่วนของเรื่องการเรียนนะครับ ที่ช่วงนี้มันอาจจะแย่ลงเนาะคุณครูก็คิดว่าถ้าสันติสุขเนี่ยได้เอาคำแนะนำของครูไปปรับใช้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ เข้าหาเพื่อน ทำกิจกรรมยามว่างนะครับคุณครูก็คิดว่าการเรียนของสันติสุขเนี่ยจะกลับมาดีเหมือนเดิมได้แน่นอนเพราะฉะนั้นสันติสุขไม่ต้องห่วงเลยว่าการเรียนของเราเนี่ยจะแย่ลงไปอีก ถ้าทำตามคำแนะนำของครูคุณครูเชื่อว่าต้อง กลับมาเป็นสันติสุขคนเดิมได้แน่นอนครับ
ครับ